สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับสามหก ถนนสนามบิน ตำบลเวียง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่บริการจำนวน สาม อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอเวียงชัย และอำเภอเวียงเชียงรุ้ง บริหารงานโดย นายมรกตอนุเคราะห์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง การบริหารจัดการของเขตพื้นที่ไปสู่ความสำเร็จ สพปเชียงรายเขตหนึ่ง โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการ องค์กรส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข ด้วยรูปแบบ สามหกห้า โมเดล โดยมีรูปแบบของนวัตกรรม ดังนี้ สาม รอ ร่วมคิดวางแผนอย่างเป็นระบบ ลงมือทำงานเป็นทีม จริงจังและบูรณาการ ร่วมชื่นชมความสำเร็จด้วยความภาคภูมิใจ หก เอ เข้าถึงและเข้าใจ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ผสานนวัตกรรม นำสู่การปฏิบัติ เด่นชัดข้อมูลย้อนกลับ สู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน มุ่งสู่เป้าหมายการเป็นองค์กรคุณภาพ ห้า ด้าน คือ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพผู้บริหารการศึกษา คุณภาพสถานศึกษา และคุณภาพของสำนักงาน โดยมีระบบติดตามประเมินผลด้วยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา กตปน สู่การปฏิบัติ และมีกระบวนการสำคัญดังนี้ หนึ่ง ให้ความสำคัญกับการติดตามความก้าวหน้า การประเมินผลสำเร็จ และผลกระทบของการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และผลการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการในภาพรวม สอง ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานให้มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว เพื่อได้ข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการทบทวน ปรับปรุงการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพทันเหตุการณ์ สาม สร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างกลุ่ม หน่วย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง สถานศึกษา และผู้เกี่ยวข้อง ในการติดตามตรวจสอบประเมินผล เพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อการวางแผนและติดตามประเมินผล
ครับสำหรับแรงบันดาลใจที่เป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับของการพัฒนาการศึกษาก็เรื่องของผลลัพธ์ของท่านผู้เรียนนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดในเรื่องของมาตรฐานการศึกษาของชาติ เพื่อให้ผู้เรียนนั้นมีทั้งเรื่องของคุณลักษณะ และก็ทางด้านวิชาการที่ตอบสนอง มาตรฐานของ ชาติ และก็มาตรฐานของเขตพื้นที่ตลอดถึงมาตรฐานของสถานศึกษา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศชาติครับ ข้อที่สองนั้นเราจะเน้นถึงเรื่องของพลังของความร่วมมือ ระหว่างทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาเองก็ดีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ดี และก็มีการ พี แอล ซี กับทุกภาคส่วน เพื่อหา จุดประเด็นสำคัญที่จะมีการพัฒนาร่วมกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นความร่วมมือนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่ทุกภาคส่วน จะให้ข้อมูลมาและก็เราจะต้องร่วมกันในการเดินไปสู่เป้าหมายพร้อมกันครับ และข้อที่สามก็คือการนำนวัตกรรมมาช่วยในการบริหาร เรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับ ตลอดจนถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เราปฏิเสธไม่ได้ว่ายุคปัจจุบันนั้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีนั้นมีความสำคัญอย่างมาก ถ้าหากเรานำมาใช้อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งจะสามารถตอบโจทย์ถึง บริบทของพื้นที่แต่ละที่ได้นะครับ ในการใช้เทคโนโลยี เพื่อมา มีเป็นพลังในการขับเคลื่อนในการบริหารการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นครับ